อ่า ซ้ายมือนั่นบ้านคนหรือเงาวะรั้วไม้น่ะ
บ้านคน
บ้านคน
เดี๋ยวค่อยมาดู เฮ้ย
หลังว่า
เฮ้ยแต่มันเที่ยง
ปีสอง
เนาะมัวแต่ดูแผนที่กู
เรียบร้อย
ใครใจดีแจกของนะครับ ลงไป
ไม่ผมกลัวรั้ว ช่วงนี้เป็นโรคกลัวรั้ว
ลงซ้าย
ตั้งแต่ โดนบักรั้วระเบิดไปผมก็เป็นโรคกลัวรั้ว
ส่วนพี่เป็นโรคกลัวไร่องุ่น <laughs> ขับ ไร่องุ่นเรนเดอร์ใส่รถแม่ง <laughs> โอ้
ไม่อันนี้มันไม่ทึกทึกทึกตูมพี่อันนี้กึกตูมเลย
<laughs> ไม่ทัน
เหมือน
ไม่ทันรู้สึกอะไร
เออ
กึกเดียวตูม
ไม่ ไม่ทันได้เฮ้ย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 
<laughs> ไม่มีเฮ้ย
อันนี้ตุ้มเลย
อืม
ผมโดนมาละกับพี่เจ๋ง
เรียบร้อย ไอ้สมัยนั้นพี่แอดควีนอยู่ไงก็บอกแอดควีนว่าเนี่ยรถระเบิดอะแอดควีนก็บอกว่าก็ขับเร็วอ่ะเสียงแบบนี้เลย
เขาใจอ่อนให้พี่หรือเปล่า
นั่นเขาก็น้ำเสียงประมาณแบบนี้อยู่แล้ว
เอาขวาเขาไหม ไม่จอดข้างในแม่ง จะเป่าไข่ควงมาให้หนึ่ง กับสองให้ โอ้ยแหลกเคี้ยอะไรวะ
เฮ้ยมีซอมบี้ระเบิดตัดปะ
อ่าอืม
แล้วเอาคีย์มาปะเนี่ย
เอามา
ไม่ตายหรอกไม่ตายใส่เกราะมาใช่ปะ
ไม่ได้ใส่อะดิเตรียมเก็บในบังเกอร์
เอ้า
ไปลงไม่ต้องเอา
ให้ยืม
จะให้ตัดเหรอ
อ่ะจะตัดไม่ตัด
ไม่ตัดอะไปคิดบ้องต่อไป หรืออยากให้ตัด
บังเกอร์อยู่ทางนี้
นี่โอ้โหไม่มีใครหยิบให้กูเลย
อุ้ย
เขาหยิบให้มา
ตั้งแบบไปเลย
เฮ้ยเหมือนโอ้ยเหมือนจะอยู่แถวผม
อยู่ตรงมึงเลยควายเอ้ย
เอาเอา เฮ้ยนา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 ย
กระโดด กระโดดมาแล้ว
แล้วก็วิ่งเพนอยู่นั่นล่ะ วิ่งพาม
ลงทางนี้ได้นะ ถ้าอยากลง
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ค่อยหาที่ตัดใหม่
อุ๊ยเขามีอะไรจะบอก
อะไร
เขาลืม
ว่า
เขาลืมหน้ากาก
เขาลืมอะไร ว่าแล้วรู้ <chuckles> รู้สึกว่ารู้ รู้จะบอกว่าเขาลืม
ไปในห้องปืนดิ
ไป
ดูห้องปืนดิ
หาเลย
กำลังจะทักหน้าบ้านเลยแต่พี่แจ้บอกมึงไปดิ
ไม่มีอัน
ก็เลยแบบไม่ได้ทัก ความผิดพี่แจ้อันเนี้ย ไง
<laughs>
การโยนความผิด
พี่แจ้ผิด
ใช่
พี่แจ้ไขก่อน5 นาทีได้เปล่าอ่ะ
พี่ไม่สะเดาะตู้อ่ะเผื่อในตู้สะเดาะมันมี
ไป อยู่ไหนวะ
ทางนี้แหละทางนี้แหละ
ทางนี้เฮียทางนั้นขึ้นไอ้สัตว์
หรือจะไปหาในคิวบ็อก
นี่ตามมา เขามีอยู่ก็จะตัดพาเจอพอ
ไม่แน่ใจอะดี
ถ้าตัดพลาดพี่ก็นอนซบประตูไว้
<laughs>
ลงมาดิ
ไม่หาไม่หา
ไปไหนแล้ววะ ไม่ต้องหรอกเร็วๆ
มี ตรงไหนว่า
มีน้ำป่ะพี่แชมป์หิวน้ำว่ะ
วิ่งมาทางนี้
มีครับมีครับ อยากปั๊มปืนพก
ว่าแล้วว่าลืมอะไร
อยากยิงซอมบี้ไปไหนหมด
เปิดแล้วนะ
อ๋อลงมาทางนี้นี่หว่า
How dare you enter my lair, scumbags? Oh, <laughs> just kidding.
ไปตัดก่อน
No reason to be afraid. No more than usual, that is. This is Killbox, ladies and gentlemen. Let's see who lives and who gets horribly mutilated. Rules are simple. You have 15 minutes to acquire as much goodies as you can. One wrong step, though, and you better start running. It's a kill box, not a gift box.
ฮัมเมอร์เว้ยลูกที่ห้ามาแล้ว ไอ้เหี้ย ใช่
โหหน้ากากกันแก๊ส กันแก๊สเจอครีม ให้อยู่
สวยครับ
รอบนี้น้องนายได้ใช้ยาวิเศษไหม
ฮะ
ได้ใช้ยาวิเศษบ้างไหม
ยังเอ้ยได้ลองใช้แล้วก็ลองใช้กับพี่ไงพี่
ยัง เปล่าใช้ตอนบวกอะ
ยัง
ไม่ใช่
เออพี่มายุ search ตู้นอกข้างนอกอ่ะเผื่อมันมีหน้ากาก
อ๋อ
ไอตู้ที่พี่ตัดเข้าไปอ่ะ
เอามายุไม่ได้ใส่หน้ากากเลย
หวานหมดแล้วไม่เจอรูโอ้ย
แล้วลืมมาได้ยังไง
หน้ากากอยู่ที่เราไงเพิ่งเจอแต่ว่าเพิ่งเจอตอนเปิดประตูแล้วไงก็เลยเอาให้ไม่ได้
ไม่ตายหรอกตัดไม่พลาด
เออ
พี่แก้ไขทันอยู่แล้ว
ไม่น่า
เชื่อ เชื่อในแจ้จู
ไม่น่ารอดเอาไม่ใช่
เป็นกำลังใจ
<laughs> ลงบังเกอร์เว้ย
เอาไปเลยสองนิ้วโป้งเอ้ยหนึ่งนิ้วโป้ง และสองนิ้วโป้งเอาไป
Prisoner safety is a standard we care for
เลย
หนึ่ง นิ้วโป้งและสองนิ้วโป้ง
deeply in Tech 1. It's getting a bit boring.
เสือ
Here, have a bit of entertainment.
ไอ้ซอมบี้อยู่ไซหมด
เฮ้ย เสียงสไนใครอะ
เอ้า ไอ้เหี้ยหน้าบังเกอร์โอ้โหชิบหายแล้วโดนดักครั้งแรกนาย
ไม่นะ ไม่นะ
ไม่รู้ลงมายังไอ้เหี้ยเฮ้ยมีคนดัก จนได้
ชื่ออะไรวะ
ไม่เล่น เออเมื่อกี้นี้
เสียงคีย์บอร์ดอย่างดัง
ชื่ออะไรวะ
ไปดูชื่อครับโอ้โหออกมาโดน
พี่เช็คฟีดดิ
มาประตูหน้าโดนยิงตาย
โอ้ยแล้วรูไปไหนหมดวะกูหงุดหงิดวะ
พี่เช็ค kill feed ดิพี่แชมป์
ครับกำลังเข้าไปดูครับ
มัน
เอาละ
เฮ้ยมีเสียงรถด้วย
เข้ามาละ
มีเสียงขับรถเข้ามาหน้าบังเกอร์เลยแล้วเสียงคีย์บ็อกเขาดังอย่างนั้น
นี่มันยิงรถปะวะ
นายสู้มัน นายสู้กับมันอยู่เหรอมันยิงอะไร
ไม่รู้
มีคนยิงรถแล้วค่ะ
ไม่ยิงล้อ
ชิบหายจอดรถก่อนเงี้ยเนื้อนี่หว่า ออกมาจาก คีย์บ็อกเจอเซอร์ไพรส์แน่โอ้โหดูพี่โดน Barrett ตาย51 เมตร
ไอ้นายมันเข้ามาห้องในสุดดิ เข้ามาห้องตัดหน้าคีย์บล็อก
TONXCD เออนายต้องอยู่หน้าคีย์บ็อกแล้ว TONXCD ใครก็ไม่รู้
เอาไอ้ไข่ขวดมาให้เอ้ยเอาที่ไข่มาให้หน่อยเลย นายเข้ามาข้างในยัง
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วในสุด
Remember, all contestants on the Scum Island came here voluntarily. They volunteered as soon as they chose to break the law.
เออมึงดักไว้
They say the more the merrier. So let's make it a party.
มันน่าจะดักทางออกอย่างเดียวเลยอะ
อ่า
เราก็รอมันดันเข้ามา ให้พี่แชมป์กลับบ้านไปเอากับ ไม่ได้ว่ะต้องทักไปหาไอ้เฮียเตอร์
ที่เกิด sector แล้ว บังเกอร์อยู่ไหนวะเมื่อกี้
ไปหาเต้เลย
ไอ้เฮียเปียวไปเที่ยวอีกแล้วดูทรง
พวกแม่งคงหา <laughs> ที่ใส่ชุดอาจารย์แดง <laughs> อาจารย์แดงอินดี เปิดประตูปุ๊บตายเลย ข้างหน้า
บอกแล้วที่บอกว่าไม่ชอบให้เอาปืนเสียงดังมา
เฮ้ยยังไม่มีใครยิงอะไรเลยนะ
เลย
อืม
ผมนี่แหละจริงที่นายวิ่งไปล่อผีระเบิดอะ
อ๋อ อ๋อ
เปียว
เดี๋ยวที่
ไหน
โดนดักหน้าบังเกอร์ B2
เอ้ยมาช่วยกูหน่อยดิกูโดนดัก
อยู่ไหน
B2 หน้าบังเกอร์
B2
B B B
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
ตรงคิวบ็อกเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ออกจากคิวบล็อกเลยเอา
The Kill Box is brought to you by the Tech One Corporation. They say the more the merrier. So let's make it a party.
ดูอย่างมาตี้ไหน
ก็คนที่เอา Barrett ยิงพี่คนล่าสุดอะ
อ่ะเรียนอยู่เนี่ย
เอาไอ้นี่หน่อย ล็อกพิกล็อก
หมดแล้ว
จอ
เหลือกี่นาทีอะ
เอาออกตอน 30 วิเลย
ผียังไม่หมดเลย
เราขับแปะ
ไม่กูไม่ได้ออกไปไหนกูยังอยู่ใน kill box อยู่กูให้นายเฝ้าหน้า kill box
ก็คือไอ้นายมันอยู่ข้างหน้ามันยังไม่ได้เข้าบังเกอร์มาใช่ไหม
หมายถึงออกตอนออก ออกตอนใกล้ อืม
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ในเลยบังเกอร์
มึงอยู่หน้าบังเกอร์กูใช่ป่ะหน้าห้อง kill box อะ
ใช่ผมอยู่หน้าห้องคิวบ็อก
ก็คือแต่มันเข้ามาในคิวบ็อกแล้ว
ยังมันอยู่เนี่ย
ไม่
ยัง
มันดัก
ไม่รู้ว่าเข้ามา
ไม่มันเข้ามาในบังเกอร์ยัง
มันดักมันดักหน้าบังเกอร์
ไม่รู้ว่ามันเข้ามาหรือยังอะ แต่มันดักหน้าบังเกอร์
ไอ้สัตว์เอ้ยตัวอยู่แค่สี่ไอ้เหี้ย
โอ้
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมระเบิดหัวกลับบ้าน
ที่ระเบิดกลับบ้าน
ID อะไรอ่ะ password อะไรวะ
อ่า
แป๊บนึง
โอ้ยไข่เฮียล็อกกากไม่ออกไอ้สัส
ไม่งั้นก็เปิด Q-Box มาอยู่ไอ้นายก่อนเลย ตอนนี้มันจะโถมมา มืดหรือเช้าวะ
เช้าเช้า
เช้าเช้าเช้า
เช้าเล่นได้อยู่ในบังเกอร์
มันเก็บชั้นสองมาแล้ว
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้วมันได้ปืนมาครบหมดแล้วใช่ไหม
ไอ้นายมึงก็ฟาร์มไอ้นี่เลย
ห้อง
ฟาร์มแล้วนึง
อ่ะเก็บอันนี้ไป ใครจะออกไปยิง
ไอ้นายไม่ฟาร์มไอ้นี่ไปเลยวะ ฟาร์มระเบิดวาง
ไม่มีไม่เจอพี่ระเบิดวาง
ให้กูกลับบ้านหรือจะให้ไปซื้อปืนตรงนั้น
ที่สอง ปืน
จะให้กูกลับบ้านหรือจะให้ไปซื้อปืนตรงนั้น
ก็คือยังไม่
No decent living being was harmed during the
ได้ ไปหา
แ ล้วแต่พี่เลย
filming of this show. They say the more the merrier.
ก็คุณได้ไอ้
โอ้ยเฮียมันเอา Barrett ไป
ห้องไอ้นี่มาไม่ใช่เหรอ
So let's make it a party.
ไอ้สัตว์ มันเอา Barrett มานี่มาเราต้อง
พวกไหนอ่ะ
CB เฮียอะไรสักอย่าง Barrett ด้วยมันเอา Barrett 51 เมตรด้วย เอารถไปดีกว่าวะ จอดห่างๆหน่อย
อืม
หรือไอ้บ้านไม้ที่พี่บอกนั่นปะวันนั้นผมขับหา
อ้าวไอ้เหี้ยไม่ได้ใส่เกราะมา
วันนั้นผมขับหายังไม่ได้เจอ
ครบหมดยัง
กำลังรีเช็ค
ถ้าเจอเชือกก็เก็บไว้ด้วยหรือเปล่าเชือก50อ่ะ
เก็บยัง
เก็บแล้ว หมดยังครบยัง
เก็บยังเชือกอะ
เก็บมาแล้ว ครบหมดแล้วใช่ไหม อ่ะ ถือนี้ ถือหมดวะไม่ได้ไม่ต้อง
ต้องให้ พี่มายุจะดิสหน้าบังเกอร์เลยไหม
เก็บไปนี่มาแล้วใช่ป่ะ timer
ยึดหน้าบังเกอร์
ไม่ต้องนี้ไม่ต้องนี้ก็หยิบ timer มาแล้วใช่ไหม
อยู่ไหนคะ
หยิบ ออกมาเปิดเปิดเปิดไปเปิด
30 seconds left.
โอ้โห รถไม่มีล็อกไอ้สัตว์
เดี๋ยวไอ้นายกูฝากนี่กูไปเล่นเอง
Roses are red,
อันนี้แล้ว กัน
violets are blue. Here come the lasers to cut you in two.
เฮ้ย ใครเดินอยู่ข้างบ้าน